เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
อนุทินย้ำต้องเร่งฉีดวัคซีน ย้ำจัดสรรโมเดอร์นาลงทุกพื้นที่ รอที่ประชุมศบคตัดสินใจ เปิดผับก่อน สิบหก มกราคม รับห่วงมีคลัสเตอร์ใหม่ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงกรณีการเกิดคลัสเตอร์ใหม่ในโรงเรียน หลังจากมีการเปิดโรงเรียนว่าต้องเร่งฉีดวัคซีน หากคนในครอบครัวเด็กฉีดวัคซีนแล้ว ความเสี่ยงในการติดเชื้อก็จะลดลง ส่วนการได้รับบริจาควัคซีนโมเดอร์นา หนึ่งล้านโดสจากประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ จะมีการจัดสรรอย่างไรนั้น นายอนุทินกล่าวว่าอยู่ที่กรมควบคุมโรค แต่ยืนยันว่าจะมีการจัดสรรลงไปทุกพื้นที่ สำหรับกรณีที่ผู้ประกอบการผับบาร์เรียกร้องให้เปิดดำเนินกิจการก่อนวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น นายอนุทินกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวนี้จะสามารถทำได้หรือไม่นั้นต้องขอประชุมศบคก่อน เพราะได้พยายามหามาตรการให้ดีที่สุดแล้ว โดยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนส่วนใหญ่เป็นหลัก ซึ่งขณะนี้ผ่อนคลายมาตรการไปเยอะมาก ทั้งนี้ขอให้เห็นใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อย่างไรก็ตามนายอนุทินยอมรับว่าตนกังวลคลัสเตอร์ทุกพื้นที่ เพราะเมื่อมีการรวมกลุ่มกันของผู้คน ความเสี่ยงก็เกิดขึ้น แต่ขณะนี้สิ่งที่จะช่วยกรองความเสี่ยงได้บ้างคือ การเร่งฉีดวัคซีน และจะมีการเร่งฉีดไปเรื่อยๆ พร้อมขอให้ประชาชนระมัดระวังตลอดเวลา แม้มีการฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ด้านดอนปรมัตถ์วินัยรอคุยศบคเพิ่มประเทศเสี่ยงต่ำ รับมีหลายชาติพร้อมบริจาควัคซีน ยันไทยมีเสน่ห์ต่างชาติต้องการมาเที่ยวค่ะ นายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงการประเมินประเทศความเสี่ยงต่ำ จะมีการเพิ่มเติมประเทศเสนอเข้าที่ประชุมศบค โดยมีหลายประเทศต้องการจะเข้ามา ซึ่งต้องคุยในวงศบค หากเป็นประเทศเสี่ยงต่ำจะอยู่ในข่ายทั้งนั้น จะเพิ่มอีกกี่ประเทศนั้น จะต้องรอศบค ส่วนจะต้องเพิ่มมาตรการประเทศเพื่อนบ้านที่จะเข้ามาในประเทศไทยหรือไม่นั้น อยู่ที่ฝ่ายปฏิบัติค่ะ เนื่องจากมาตรการถือเป็นมาตรฐานกันอยู่แล้วว่าจะดูแลอย่างไร สำหรับในส่วนของนักท่องเที่ยวและชาวต่างประเทศที่จะเข้ามาในประเทศไทยนั้น นายดอนระบุว่าปฏิบัติตามมาตรการทั่วไป โดยเฉพาะข้อกำหนดในแง่ของการดูแลนักท่องเที่ยว จะมีการดูแลข้อมูลการฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่เมื่อเข้ามาตามกระบวนการ หากเข้ามาในเมืองแล้วก็ต้องปฏิบัติเช่นเดียวกับที่พวกเราปฏิบัติกัน อย่างไรก็ตามค่ะ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในแง่ของเสน่ห์ความสนใจที่ประเทศต่างๆสนใจจะเข้ามาอยู่ที่ประเด็นเดียว ซึ่งเมื่อเรามีความพร้อม สงบ ร่มเย็น พร้อมขออย่าโยงเป็นปัญหาทางการเมืองไปหมด ซึ่งการจะเดินทางไปไหน นักท่องเที่ยวจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องเหล่านี้ด้วยว่า แล้วปลอดภัยหรือมีความขัดข้องอย่างไรหรือไม่ ปิดท้ายกันที่ศักดิ์สยามไม่ห่วงบัตรสองใบคะแนนเทไปพรรคใหญ่ ชี้อยู่ที่ประชาชนเลือกระบุเลือกตั้งนาน วราวุธมองบัตรหนึ่งหรือสองใบมีข้อดีข้อด้อยต่างกันค่ะ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีบัตรเลือกตั้งสองใบจะทำให้พรรคเสียเปรียบหรือไม่เพราะคะแนนจะเทไปยังสองพรรคใหญ่ว่าอยู่ที่ประชาชนซึ่งทุกพรรคต้องทำงานให้ประชาชนถ้าประชาชนเห็นประชาชนก็จะสามารถตัดสินใจได้ส่วนการตั้งเป้าหมายในการเลือกตั้งสสนั้นนายศักดิ์สยามกล่าวว่าอีกนานทั้งนี้เมื่อถามว่าใกล้เลือกตั้งแล้วใช่หรือไม่นายศักดิ์สยามกล่าวว่ายังตอนนี้เพิ่งมาแค่ครึ่งทางขอทำงานดีกว่าโดยนายกรัฐมนตรีได้ย้ำมาหลายครั้งว่ายังมีปัญหาเรื่องโควิดและการเปิดประเทศอยู่ทำงานให้ประชาชนดีกว่า ขณะที่นายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์พรรคชาติไทยพัฒนากล่าวถึงกรณีการใช้กติกาบัตร เลือกตั้งสองใบนะคะว่าไม่ว่าจะบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบหรือสองใบก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันไปเนื่องจากกรณีบัตรเลือกตั้งสองใบไม่จำเป็นต้องส่งผู้สมัครครบทุกเขตเพื่อที่จะได้สสบัญชีรายชื่อแต่หากเป็นบัตรใบเดียวก็จำเป็นต้องส่งสสครบทุกเขตเนื่องจากจะไม่ได้คะแนนพรรคใหญ่หรือพรรคเล็กก็จะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบที่แตกต่างกันออกไปเพราะมองว่าในส่วนของพรรคชา พรรคชาติไทยพัฒนานะคะคงไม่มีการลดลงและทุกพรรคคงคิดเหมือนกันว่าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นของสสแต่หากนับรวมสสจากการคาดการณ์ของแต่ละพรรคแล้วก็จะรวมได้แปดร้อยคนในสภาแต่ท้ายที่สุดก็ต้องไปดูกันว่าผลสุดท้ายจะออกมาอย่างไรทั้งนี้นายวราวุธยังมองว่าเป็นการเร็วเกินไปที่จะประเมินว่าพรรคเล็กสูญพันธุ์หรือไม่เพื่อเปลี่ยนเป็นบัตรสองใบเพราะทุกครั้งที่เกิดการเลือกตั้งจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอและยืนยันว่าพรรคชาติไทยพัฒนามีความพร้อมในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.